ตกแต่งไปมานี่เป็นสายล่อฟ้านี่ก็ไม่ใช่ว่าดีอ่า คือที่ก็เบี้ยวตึกก็เบี้ยวเมื่อมันไม่ได้มันตกคำว่าร้อนรนนะ เมื่อมันร้อนรนปั๊บถือว่าฮวงจุ้ยไม่ได้ดี สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับซินแสครับ
อ่าวันนี้มาดูร้านให้น้องท็อปนะฮะซึ่งเป็นพิธีกรมาหลายรายการนะพิธีกรชื่อดังครับก็
ครับผม
ดูเคยดูมาให้แล้วแล้วก็มาดูอีกก็น้องท็อปดีขึ้นเลยเนาะ
ดีขึ้นครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสาขาแรกไอ้สาขาที่สอง ตอนแรกสินขาซินแสไปดูให้สาขาแรก ตอนนั้นก็ปังเลย ก็เลยได้มาขยายสาขาสองอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ตรงนี้ครับ
โอเคเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูให้เลยเพราะยิ่งกำลังก่อสร้างเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเลยได้แก้ไขเลยได้เยอะครับ
ครับผม
อันนี้อยู่ที่สามร้อยสิบ ห้าองศา มังกรเต็งไห ถือว่าเป็นมังกรที่ที่จะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา
ครับผม
แล้วคนดังๆทั้งนั้นเลยที่จะเข้ามา
โอ้ยสาธุครับ
ดูไปได้เลย มีพลังมังกรที่ดีเลยนะ แล้วประตูอันนี้เปิดเข้าหรือเปิดออก
เปิดออกงี้ครับซินแส
ถ้าเราทำให้เปิดเข้าได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่าเพราะว่าการเปิดเข้าเนี่ย หมายถึงรับลูกค้าอยู่กับที่ประตูโบราณก็จะเปิดเข้าตลอด การเปิดประตูเข้าไปในร้านเนี่ยหมายถึงดึงชี่หรือปราณเข้าไป
ครับผม
ประตูที่เปิดออกคือไปหากินข้างนอกประตูที่เปิดเข้าหมายถึงรับลูกค้าอยู่กับที่เมื่อเราเป็นร้านค้าบริการเราต้องเปิดเข้าเสมอ
ครับผม
แต่ว่าถ้าบางคนเปิดเข้าได้สองฝั่งก็ไม่เป็นไรหรือใช้เป็นประตูออโต้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เป็นประตูออโต้เนี่ยคนเริ่มจะเริ่มใช้ออโต้กันเยอะ ประตูออโต้ก็ไม่ใช่เสียนะแต่ถ้าเราเป็นประตู แบบที่มนุษย์เปิดเนี่ยควรจะเปิดเข้า
ครับ
ดีที่สุด
อืม
คือที่ดูดวงของน้องท็อปเนี่ยเป็นคนราศีตะวันออก การที่ที่นี่หันไปตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันเป็นทิศที่รุ่งเรืองเลย
อืม
รุ่งเรืองแล้วก็ได้พลังมังกร
ครับ
ทีนี้ความสูงของฝ้าเนี่ยอันนี้มีเครื่องวัดระยะ ได้สามเมตรสามสิบสามจุดสอง อันนี้ถือว่าไม่ผ่านนะ เมื่อมันไม่ได้มันตกคำว่าร้อนรนนะ เมื่อมันร้อนรนปั๊บถือว่าฮวงจุ้ยไม่ได้ดีเราก็แก้เคล็ดเลยใช้หินตีเลย หินตีหมายถึง หินที่เป็นหินแกรนิตหรือหินอ่อนเลยก็ได้สลัก คือสิบเซนเนี่ยเป็นลูกเต๋าเลยสลักคำว่าตีแปลว่าธรณีวางไม่มุมเลยมุมตามมุมเลยมุมนั้นน่ะ เนี่ยมุมด้านนั้นน่ะหนึ่งมุมที่เป็นลูกศรที่เป็นหนึ่งมุม นะแล้วก็ไปนู่นอีก นู่นอีกอีกสองมุมเพื่อจะค้ำป้าไว้ แล้วก็ที่สามก็นู่น มุมด้านหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็ไปมุมนั้นอันนั้นเป็นบิ้วเราก็วางข้างหน้าเลย
วางวางข้างใต้พื้นได้ไหมครับซินแส
มันจะเป็นโต๊ะเลย ถ้าวางข้างในกับมันไม่ได้ค้ำเราต้องวางข้างหน้าข้างหน้าถ้าถ้ามันเป็นโต๊ะแล้วขยับมาตามสภาพให้มันค้ำป้าให้ได้จะเปลี่ยนเป็นตำแหน่งที่แปลว่า
วางตรงไหนดีครับ
คลังสมบัติเลย
ครับ
เป็นตำแหน่งที่เป็นมงคลเลย แล้วเราก็พอเราพอเรารู้จุดเสียเราก็ต้องแก้
ครับผม
เราจะแก้ให้มันกลมกลืนให้มัน มันอะไรมันดูดี
ครับ
โดยที่ทุกคนก็มองเป็นความสวยงามเลย
ครับ
แล้วก็มาวัดประตูต่อมามาดูประตู ประตูเนี่ยความกว้างยาวของประตูเนี่ยมีผลประตูต้องเปิดเข้าพยายามเปิดเข้าเลย
ครับ
เมื่อเราอ่ะตอนนี้มันเปิดออกเดี๋ยวเราก็ต้องแก้ มันตกแปดสิบแปดเซนติเมตร แปดสิบแปดเซนติเมตรเนี่ยมันตกคำว่าคลังสมบัตินะ
อืม
นี่ถือว่าประตูสุดยอดนะเห็นจะแคบแค่นี้ ถึงจะเอาอะไรเข้าออกยากเนี่ย แต่ประตูกลับเป็นมงคล ปีนี้ดาว โงกุ้ยอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ทำเป็นพื้นเขียวกับดีนะ
ครับ
ควรจะ ควรจะหาโมบายหรือที่เป็นโลหะหกแท่งสีทองมาแขวนไว้
โมบายไว้หน้าร้านตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่อย่าพยายามใช้สีแดงในปีนี้นะเพราะว่าดาวโงกุ้ยเนี่ยถ้าเจอสีแดงมันจะ มันจะมีปัญหามากเลย คือดาวโงกุ้ยมาอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ดาวโงกุ้ยคือดาวห้านะเป็นดาวที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุความวุ่นวายต่างๆเนี่ย พอไปเจอ ไปเจอสีแดงธาตุไฟเนี่ยมันเป็นธาตุดินไฟเกิดดินโอ้โหมันทีนี้นั่นเลยเล็งจากที่ประตูจากเคาน์เตอร์ไปที่ประตูร้อยเจ็ดสิบ เป็นตำแหน่งรับโชคนะ นี่คือสุดยอดแล้วนั่งนั่งเก็บเงินคือร่ำรวยประตูรับโชค ดูไปเถอะว่าที่เนี่ยจะมีแต่คนที่แบบ คือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีๆด้วยนะเข้ามาในร้านเยอะมากแล้วจะเป็นคนกันเองกับเขาทั้งนั้นเลย ร้านนี้เกิดแน่ๆ
อูขอบคุณครับ
ส่วนเคาน์เตอร์เนี่ยขอวัดหน่อย อันนี้ช่างเพิ่งทำสดๆร้อนๆเลยเนี่ย
<laughs> ใช่
โอ้ตกคำว่ากลัวโอเคสักไม่ได้ ไม่ได้อยู่แล้ว โอ้ได้เลยครับ หน้าก็ตกคำว่าโอ้ ได้ องศานี้โอเคแล้ว ขนาดขนาดนี้โอเคแล้ว
ครับ
แค่เรื่องฝ้าโอ้ผ่านร้านนี้ รวยแน่นอน
<laughs> ขอบคุณครับสินแส
<laughs> คือเฮงไม่รู้จะเฮงยังไงอะ อย่างองศาที่เนี่ยพิงอยู่ที่สามร้อยสิบห้า เป็นมังกรเต็งไหมังกรเต็งไหเนี่ยเป็นมังกรที่มีพลัง ที่ทำให้มีอำนาจมีถ้าเป็นบ้านคนเนี่ยจะเป็นคนที่มียศศักดิ์ ตำแหน่งหน้าหน้าที่การงานสูงเด่นเป็นมหาอมาตย์เลย
ครับ อ
เป็นคืนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงเด่นเลยตามบุญวาสนาของคนจะได้บ้านเกิดอย่างนั้นแต่ถ้ามาเป็นร้านค้าเป็นเป็นที่อยู่เนี่ย
ม
ก็จะทำให้เราเนี่ยมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยเข้ามา
ครับ
แล้วเราปีนี้เราพยายามกระตุ้นดาวโชคทางทิศตะวันตกจัดโคมแดงๆเนี่ยไปอยู่ทางทิศตะวันตกเลยนะ คือมันอยู่ได้ทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าถ้าในปีนี้จัดทิศตะวันตกให้มีแต่สีแดงเหลืองเนี่ยในโซนของมันเลยอยู่ทางตะวันตกเนี่ยตะวันตกก็คือประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันจะ มันจะ อยู่ทางมุมด้าน ด้านนี้พอดีเลยพวกนี้เห็นตรงนี้ให้เป็นแดงเหลืองเนี่ย
เดี๋ยวจะมีเหลืองสลับกันครับซินแส
ครับ คือ พยายามเอาสมมติเราว่ามันมันก็สวยนะแต่พยายามเอาสีขาวอ่ะ สีขาวอ่ะกับสีฟ้าเนี่ยไปอยู่ในทิศอื่นที่ไม่ใช่ตะวันตกในปีนี้
อันนี้เป็นเตาไฟครับ
เท่ากับ เตาไฟเตาไฟเท่ากับทางนู้นใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะขอดูความความฉากของมันก่อน
หันหันหน้าเข้าทางนี้ครับ
คนยืนหันหน้าทางนี้แต่ที่ปิดเปิดหันทางนู้นเตาไฟอยู่ในตำแหน่งแพะอยู่ในตำแหน่งขุมทรัพย์ด้วยปีเกิด
หันหน้าเข้าทางนี้ครับ
อืม ยังถือว่าเตาไฟ ไม่ได้ราศีแล้วคนที่ทำร้านอาหารเนี่ย นะเป็นเป็นวิทยาทานเลยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่างควรจะไหว้เตาไฟ ในหลักการของคนจีนเนี่ยแต่โบราณเนี่ยเขาจะไหว้เจ้าเตาหรือเจ้าซิงเลยทำมาหากินแล้วขึ้นหมด ไหว้ด้วยกระถางตั้งกระถางทองเหลืองธูปห้าดอกเลยไหว้อยู่มุมใดมุมหนึ่งก็ได้ เมื่อเตาไฟหันไปไม่ได้เราก็หา ทิศที่วางของเจ้าเตาอะรูปรูปภาพเจ้าเตาก็ได้เป็นหิ้งไปเลยหันไปในราศีทิศเรา
ซินแสบอกว่าเตาของเราเนี่ย
ครับ
หันหน้าไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วหลักมันควรจะหันหน้าไปทางนู้น
หันตามหันตามพื้นที่
หันไปทางนู้นใช่ไหมครับอืม
ใช่แต่นี้การจัด layout บางทีมันถูกวางผังตามการใช้งาน
ครับ
ซึ่งมันไม่มีอะไรในโลกสมบูรณ์แบบหรอก
ครับ
คนที่วางวิชาตามผังเนี่ยจะต้องหาจุดที่ดีและจุดที่เสียของเขา
ครับ
แล้วสามารถปรับแก้ได้ทุกเรื่องทุกเรื่องราวเลยนะ มัน มันมีทางเข้ามันมันก็ก็ต้องมีทางออก
ครับ
ที่ที่เบี้ยวเนี่ยเท่ากับอาคารเบี้ยวแล้วนะ มันจะมีปัญหาเรื่องการเงินเงินเข้าเยอะก็ออกเยอะจะเหนื่อยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามีเคสเคสแก้เลยก็คือ
ครับ
ถ้าเราไม่สามารถจะกั้นได้ตรงแล้วเพราะมันทำมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็หาหินเนี่ย หินมาแล้วแล้วมีอักษร มันคือไทมุ้ยคือเราเองไม่ค่อยได้แก้ตรงนี้เพราะถือว่า เพราะถือว่ามันเป็นเคสที่ที่บางคนเขาไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นเขาเชื่อในสิ่งที่จับต้องได้
ครับผม
อักษรจีนสองตัวนี้จะแก้ปัญหาที่ที่เบี้ยวเลย
ครับ เอามาวางไว้ตรงตามมุมของห้องนี้ใช่ไหมฮะ
ตามตามมุมสองมุม
มุมนี้
ใช่
กับมุมนู้นใช่ไหมครับ
ใช่มุมนู้นนะคือที่เรื่องที่แต่มุมเนี้ยคือตึก
อืม
คือที่ก็เบี้ยวตึกก็เบี้ยว
ครับ
เราก็วางแก้เรื่องที่ที่เบี้ยวกับแก้เรื่องตึกที่เบี้ยว
ครับผม
มันจะช่วยแก้ความอัปมงคลให้เป็นมงคลได้ด้วยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเลยตามหลักการมันต้องทำให้ตรงแต่บางครั้งที่มันจำกัด และมันก็ไม่สามารถที่จะปรับได้ตรงตลอดทุกที่หรอก
ครับ
หรือบางทีถูกถูกกำหนดด้วยผังของมันอยู่แล้วเราก็ต้องหาเคล็ดลับที่แก้แก้แล้วมัน หนึ่งเราสบายใจด้วยว่าเราได้แก้แล้วสองมันเป็นพลังงานที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่บางครั้งมันเป็นมงคลกลับมาให้เราดีแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ครับ
ทีนี้กลับมาดูที่กันที่เบี้ยว ที่เบี้ยวสังเกตไหม ตอนตอนที่ที่น้องท็อปเข้ามาดูที่ครั้งแรกเนี่ยมันเป็นที่เบี้ยวเราบอกให้ตัดตรงเลย
ครับ
เพราะถ้าเราสร้างเบี้ยวตามพื้นที่เนี่ยเราจะยิ่งแย่เลย มันจะมีปัญหาการเงินเลยหมุนไม่ทันเหนื่อยมาก เวลาใครจะสร้างอย่าสร้างบ้านหรือที่บ้านตึกหรืออาคารเบี้ยวตามที่ดินเนี่ยเขาตัดตรงละเริ่มตัดมาละอันนี้เบี้ยวก็เบี้ยวไป แต่ที่เบี้ยวเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางหินและใช้อักษรจีนที่ว่าเนี่ย วางลงไป มันจะแก้อาถรรพ์ที่เบี้ยวกลับกลายให้เป็นมงคลทันที แล้วดูดูเนี่ยขอดูผังนี่น้องน้องท็อปเนี่ยนะเนี่ยทีแรกที่มันเป็นแบบคางหมูอย่างเงี้ยแล้วตัดให้ตรงเลยไอ้ส่วนเนี้ยเราก็ไว้สำหรับทางเดินเก็บของบ้างอะไรบ้าง
ตรงนี้ท็อปจะท็อปคิดว่าตรงนี้
จะทำไปเลย จะจัดสวน
เขาจะทำเป็นสวนครับเพราะว่าตรงนี้หลังคาข้างบนเนี้ยท็อปใช้เป็นแบบอ่าเป็นแบบโปร่งแสง
อ่าได้เลย อืม
คือเวลามีลูกค้ามาออกมาเข้าห้องน้ำตรงนี้
ก็สว่างอ่า
ใช่เขาก็จะจัดเป็นดอกไม้เป็นมุมสวยๆให้เขาตรงนี้
เอาดีอย่างนี้ยิ่งดีมันก็คือมันไม่ได้เสียประโยชน์หรอกคือทำแล้วมันให้ดูดูงดงามดูเป็นดิสเพย์ในการจัดตกแต่งเป็นสวนได้ แล้วก็วางทั้งน้ำอย่างเงี้ยนิ่งทำให้นิ่งขึ้นเยอะวางทั้งน้ำนะคือทั้งน้ำเป็นระบบปิดแล้ววางมีน้ำหนักเนี่ยวางไว้เหมือนกระถ่วงไว้ไม่ให้มันไม่ให้ชายธงมันสะบัด
ครับ
อย่างเงี้ยถือว่าถือว่าใช้ได้เลย
ก็ตอนแรกครับเปิดร้านมาอยู่ตรงที่ประชาสงเคราะห์ยี่สิบหกครับตอนช่วงที่เปิดร้านมาช่วงแรกเนี่ยเราโปรโมททางสื่อออนไลน์เนี่ยค่อนข้างเยอะ เดือนแรกสองเดือนเนี่ยเราขายดีมากต้องยอมรับเลยพอหลังสงกรานต์มาปุ๊บเนี่ย ยอดขายเริ่มตกลง ตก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 ลงจนวันหนึ่งผมขายได้ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเองเสร็จแล้วคราวนี้ เราเริ่มคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะอาหารของเราหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะบริการของเราไม่ดีก็มาปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับพอปรับปรุงเสร็จขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้น ก็เลยเอาวะ แบบคือสุดท้ายแล้วก็เลยลองปรึกษาคุณแม่ดูว่าคุณแม่พอจะรู้จักซินแสคนไหนไหมลองมาดูที่ร้านให้ท็อปหน่อยว่าเราวางนู่นวางนี้ผิดหรือเปล่าเราวางวางที่นั่งของเราถูกไหมก็ได้ซินแสอินมาครับ เสร็จแล้วคราวนี้ซินแสก็เลยแนะนำว่าที่ตรงที่ผมอยู่ตรงปัจจุบันเนี่ยที่ประชาสงเคราะห์ยี่สิบหกเนี่ยเป็นที่ค่อมภูมิ แล้วร้านเนี่ยมันไม่ได้มันติดกับตรงทางสามแพร่งถ้าเกิดจะแก้เนี่ยมันจะแก้ค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ถ้าเกิดแก้แล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมขายได้แค่ประมาณวันละเจ็ดร้อยบาทคือผมเนี่ยอยู่กับ คนงานสองคนคือวันๆก็ไม่นั่งทำอะไรนั่งดูทีวีกันพอปิดร้านมาก็มานั่งมานั่งดูยอดขายโอ้โหวันนี้เราขายได้เจ็ดร้อยบาทเลย แต่วันไหนที่ขายได้ประมาณ สองพัน สามพัน เนี่ยโอ้โหดีใจมากครับ ดีใจแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยบอกกับคนงานเลยโหวันนี้ขายได้ตั้ง สามพัน พอเปลี่ยนฮวงจุ้ยมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเริ่มขายดีขึ้นจาก เจ็ดพัน เป็นหมื่นเป็น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น โอ้โหมัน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 เกินคาดนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเอ่อความเชื่อส่วนบุคคล จริงๆคือเวลาฟังแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณด้วยครับซึ่งตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ่อผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนนั้น ซึ่งมาสาขาเนี้ยสาขาที่สองก็เลยนึกถึงซินแสว่าเฮ้ยเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราให้ซินแสดูหน่อยดีกว่าวางให้มัน ดีไปเลย
มามาสรุป
ครับ
มันเลยนะองศาดีประตูดีแล้วก็ ฝ้าไม่ได้เราก็แก้ด้วยเอาหินหินตี่มาวางให้ให้ให้แก้เรื่องฝ้าซะ
ครับผม
แล้วก็
ประตู
ตรงกับตรงกับเยื้องๆมันมีความเหลื่อมกับเสาตัวนั้นเราก็เอาสิ่งที่เป็น
มงคล
โมบายสีเป็น
อ่าเป็นโมบาย
เป็นทองเหลืองมาแก้
ครับผม
เพื่อที่จะดับค่าที่มาจากทิศธาตุดิน ได้ราศีด้วยเตาไฟไม่ได้ตั้งเจ้าเจ้าเต่าเจ้าสิงหันมาในทิศที่เป็นราศีเรา
ได้ครับ
ที่ไม่ได้ ตั้ง หินภูเขาสูงประมาณ สี่สิบโลสิบเซนสลักอักษรแก้เคล็ดนะไทมุ้ย
ครับ
ทำทั้งที่ทั้งทั้งตัวตัวอาคารที่เบี้ยว
ได้ครับ
จะแก้ปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็ปัญหาเรื่องปัญหาวุ่นวายเนี่ย เพราะว่าพอเวลาเบี้ยวแล้วมันไม่สอดคล้องมันจะมีแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีเข้ามา
ครับ
แม้แต่คนก็เพี้ยนเพี้ยน
อืม <laughs> แสดง
อ่าเป็นอย่างนั้นเลย ส่วนอื่นอ่ะ
แล้วก็ประตูที่จากจะต้องดึงออกก็เปลี่ยนไปให้ดึงเข้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ฮ่าผลักเข้าผลักเข้าจะดึงขี้หรือปลาเนี่ยเข้า
โอเคครับ ครับ
ชี่หรือขี่หรือปลาเนี่ยตัวเดียวกันดึงเข้ามา
ได้เลยครับ
ทำร้านค้ารับลูกค้าอยู่กับที่จะให้ลูกค้าเข้าเต็มที่ต้องดึงเข้าเท่านั้น
ครับผมอืม
ครับ
โอเคครับ
เป็นเคล็ดลับแต่โบราณเลยประตูโบราณผลักเข้าทั้งนั้นนะ
ครับ
ก็ถือว่าผ่านนะแล้วก็ จะสมปรารถนา
โอ้
จะรุ่งโรจน์เลย
ครับ
แล้วจะขายดีจน
โอ้สาธุโอ้
ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหน
สาธุครับชอบ <laughs> ได้เลยครับวันนี้ก็
ครับ เดี๋ยวก็
ครับ
เราก็ต้องทำพิธีรับส้มนะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติซินแสทุกคนจะต้องรับส้มนะรับส้มแล้วรับรับอั่งเปาเพื่อไปไหว้ครูบาอาจารย์
ครับผม
แล้วก็แบ่งทำบุญจะได้ไม่ต้องซับกรรมของคนที่เราดูให้สำเร็จทุกเรื่องสมปรารถนาทุกประการแข็งแรงอายุยืนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีสำเร็จทั้งหมดผ่านทุกเรื่องสาธุรับและ
สาธุ
รับผ่านเอาไปให้ติดที่ห้องนอนก็ได้หรือที่ที่เราอยู่ประจำก็ได้ยังไม่ต้องติดที่นี่
ครับ ครับ ครับ
ครับ ก็ให้ให้ให้ไว้เลยเฮงก็คือเฮงไม่มีอย่างอื่น
ขอบคุณมากครับพี่แสขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมอบเป็นวิธีมอบเหรียญแก้ชงหนุนดวงให้เนื่องจากปีนี้ น้องท็อปปีแพะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญ ของสำนักแชลังนะ แก้ชงหนุนดวงเป็นเหรียญม้านะแล้วก็ไปงานศพก็ได้
อืม ขอบคุณครับพี่แสขอบคุณครับ